การนะคะเพื่อที่ต้องการจะอำนวยความสะดวกในการอายุผู้ได้จากการนายอำเภอหนองแซง
สบุรี ท่าน
ขอรายงานข้อมูลทั่วไปที่ 2ปัญหาด้านที่อยู่อาศัย
ขอรายงานการพัฒนาพื้นที่ในด้านต่างๆอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ที่วันนี้นะครับในนามของ จังหวัดสระบุรีนะครับรวมถึงของการแข่งขันก็ อยู่คนละที่ทานน้ำใจของเหล่ากาชาดนะครับรวมถึง
นะคะเพื่อเราจะได้นำไปปล่อยในแหล่งน้ำสาธารณะในพื้นที่ตำบลหนองกกค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ในพื้นที่นะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเราบันทึกภาพเรียบร้อยแล้วค่ะการเทียมนะคะก็เป็นของผู้ที่
จังหวัดอะไรเนี่ย
การไฟฟ้าท้องถิ่นจังหวัดสระบุรีนะคะก็มีการรณรงค์เรื่องของการคัดแยกเรื่องถัดไปนะคะจะเป็นจากมณฑลทหารบกค่ะ มาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการให้ คำปรึกษาด้านกฎหมายนะคะ จากสำนักงานพลังงานจังหวัดสระบุรีนะคะมีเสื้อยืดน้องๆนะคะตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงเด็กโตจับจ่ายใช้สอยนะคะมารับของแจกฟรีมีตุ๊กตา เรียนในพื้นที่นะคะกราบขอบพระคุณค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีนะคะที่ให้ความมาให้คำปรึกษาเรานะคะโดยสำนักงานจัดหา ปีใหม่นะคะการให้ความรู้เรื่อง ที่เรือนจำจังหวัดสระบุรีค่ะนะคะซึ่งตอนนี้เราจองกันไปแล้วเดี๋ยวมีนะคะมาแจกให้กับทุกท่านด้วยขอบพระคุณมากนะคะ